TAR Sport ภูมิใจนำเสนอไซตามะหน้าซื่อรูดซับชายนี่สองบุรุษปริศนา สิ่งที่ไซตามะนั้นรูดซับมาหรือดึงมาได้เนี่ยเป็นดาบในตำนานเลยนะเพื่อนๆนะก่อนหน้านี้ไซตามะเคยทำดาบของบุรุษปริศนาสองคนนั้นพังนะครับก็เลยทำให้ตัวของไซตามะนั้นดิ้นไม่หลุดจากไอ้สองตัวนี้นะตามรังควานแล้วกันคราวนี้ก็ถือโอกาสในการชดใช้หนี้ปลดหนี้บวกดอกอย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเราไปเริ่มพูดคุยกันเลยครับตุ้ม ในตอนล่าสุดพวกเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าตัวของไซตามะนั้นมีความสามารถในการจับดาบมิติ หรือมีความสามารถที่เหนือกว่ามิติที่ห้าไปเลย ความแข็งแกร่งที่เหนือกว่ากฎฟิสิกส์ที่จะนำมาเป็นเหตุผลได้อย่างไซตามะนั้นมันไร้ขีดจำกัดเหลือเกินครับในตอนนี้ และก็ตัวของไซตามะเองนอกจากจับดาบมิติที่เป็นการโจมตีของวอยจับดาบมิติดึงดาบมิติและดึงตัวของวอยนั้นจากมิติที่สูงกว่ามายังมิติที่ต่ำกว่าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคือความสามารถมันก็ไร้กฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะตัวของไซตามะเนี่ยในช่วงเวลาที่วอยนั้นจะเอาจริงตั้งใจที่จะเผด็จศึกใช้ท่าไม้ตายดาบผ่ามิติจัดการกับบาสโซนิกและแฟลชประกายแสงให้ตุยภายในคราวเดียวครับแต่ในช่วงเวลาที่สถานการณ์มันกำลังจะย่ำแย่ดาบผ่ามิตินั้นกลับหยุดชะงักมันทำให้ทั้งสามคนที่กำลังจะโดนโจมตีอย่างบาสโซนิกและแฟลชประกายแสงถึงกับอึ้งไปเลยครับอยู่ดีๆดาบผ่ามิตินั้นก็หยุดชะงักโดยที่พวกเขานั้นก็ไม่รู้เลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นและหลังจากนั้นพวกเราก็จะได้เห็นครับว่าคนที่หยุดนั้นคือตัวของไซตามะและยังมีการดึงดาบมิตินั้นลงมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับยื้อยุดฉุดกระชากกันเล็กน้อยไซตามะเนี่ยดึงชิวๆแต่ตัวของวอยนั้นต้านทานแรงดึงของไซตามะไม่ได้กระเด็นกลับคืนมายังโลกใบนี้ครับและนั่นมันก็ทำให้ไซตามะถึงกับงงเลยทีเดียวเพราะสิ่งที่อยู่คามือของเขานั่นคือดาบในตำนานดาบอะไรนั่นตัวของมานาโกะก็อุทานขึ้นมาครับว่านั่นคือดาบนินจานี่และพวกเราก็จะค้างกันอยู่ตรงนี้เลยครับอ้าวการที่ไซตามะมาหยุดยั้งวอยได้สุดท้ายแล้วบาสแฟตโซนิกก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนหยุดยั้งการโจมตีนั้นแน่นอนครับในบทต่อๆไปจะรู้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าสิ่งนี้เพื่อนๆหลังจากตัวที่วอยนั้นถูกดึงกลับคืนมายังโลกใบนี้นะครับและก็ได้มีการต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งระหว่างแฟลชประกายแสงโซนิกความเร็วเสียงและบาสทั้งสามคนน่าจะสังเกตครับว่าในมือของวอยนั้นไม่มีดาบในตำนานแล้วและดาบนี้แหละครับที่จะเป็นอาวุธในการใช้ท่าไม้ตายของวอยด้วยเช่นเดียวกันนะครับมันหายไปแล้วและในระหว่างที่ทั้งสี่คนนั้นกำลังประจันหน้าต่อสู้กันอยู่อยู่ดีๆพี่ไซตามะก็ทำหน้าเออเออเดินมาแบบชิวๆพร้อมกับน้องมานาโกะและมือนั้นก็ถือดาบในตำนานแน่นอนมันก็ทำให้ทั้งสี่คนนั้นรู้แล้วครับว่าดาบที่มันหายไปนั้นมันอยู่ที่ใด มันอยู่ในมือของพี่ไซตามะนั่นล่ะตัวของวอยเองก็จะรู้ได้ทันทีครับว่าคนที่ดึงดาบไปจากมือของเขานั่นคือไซตามะส่วนอีกสามคนเนี่ยก็ต้องอึ้งกันหน่อยละครับว่าความแข็งแกร่งของไซตามะมันอยู่ระดับใดกันแน่สามารถดึงดาบมาจากมือของวอยได้แบบชิวๆชิวๆแฟลชประกายแสงกับโซนิกก็คงต้องอึ้งกันหน่อยละครับสามารถรูดซับท่านผู้นั้นมาได้อย่างง่ายดายไซตามะแข็งแกร่งเพียงใดกันแน่นะไซตามะนั้นอาจจะรูดซับวอยได้อีกครั้งสองครั้งหรือสามครั้งแล้วแต่คนเขียนจะเขียนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตามต้นฉบับแล้วไซตามะรูดซับมาทั้งหมดอาวุธที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นปืนอาวุธนินจาเคล็ดลับวิชานินจาหรืออื่นๆครับไซตามะรูดซับมาหมดเลยแต่ในฉบับของภาพสวยมันเพิ่งจะเริ่มครับนั่นก็คือรูดซับมาเพียงดาบสองข้างเท่านั้นเองผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่ามันมีเพียงสองเล่มนั้นแสดงว่ามันยังมีเวลาให้พี่ไซตามะนั้นได้รูดซับต่อนะเพื่อนๆนะ คืออาจจะรูดซับจนหมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆและตัวของวอยนั้นก็น่าจะบาดเจ็บสาหัสแล้วก็นำตัวไปรักษาได้ครับจับตัวแบบยอมเถอะและตามกฎของการต่อสู้ซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งกฎขึ้นมานะครับตามที่ผมมโนแล้วกันนั่นคือลูดได้ผู้นั้นก็ยึดของและได้ตามเหตุผลครับตัวของไซตามะมันมีพลังแบบเหลือล้นแบบที่พวกเราคุยกันไปในคลิปก่อนๆแล้วว่าพลังของไซตามะมันคืออนันต์อนันต์โคตรๆเลยทีเดียวนะมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีชุดหรือไม่จำเป็นที่จะต้องมีอาวุธหรือยุทโธปกรณ์ใดๆในการต่อสู้ครับหมัดเพียวๆก็พอแล้วแล้วเพื่อนๆก็จะมีคำถามต่อไปว่าอ้าวลูดแล้วต้องยึดของนี่ไซตามะจะเป็นเจ้าของแบบเต็มตัวไซตามะก็คงไม่ได้ใช้หรอกครับและตัวของไซตามะเองก็มีเจ้าสองตัวนะครับซึ่งมันเป็นบุรุษปริศนาซึ่งผมก็ไม่บอกเพื่อนๆหรอกว่ามารังควานไซตามะมากๆเลยทีเดียวนะแล้วก็เป็นนินจาด้วยไซตามะก็คงจะรำคาญคิดว่าไอ้สองตัวนั้นมารังควานไซตามะหรือมายุ่งกับไซตามะนั้นด้วยเหตุผลที่ตัวของไซตามะเคยไปทำของของเขาพังนั่นเองนะเพื่อนๆนะคนแรกนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักหรืออาจจะรู้จักแล้วอ้าวผมก็พูดเล่นไปเรื่อยล่ะเพื่อนๆรู้จักเป็นอย่างดีนั่นคือตัวละครที่ชื่อว่าโซนิกความเร็วเสียงตัวละครที่เชื่อมั่นในความเร็วของตัวเองมากๆเลยทีเดียวนะครับความเร็วประดุจดังเสียงเลยทีเดียวนะคนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถมองตามทันครับนอกจากการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วแล้วการโจมตีก็รวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะการปาอาวุธลับเข้าใส่ไซตามะไซตามะก็จับได้อย่างง่ายดายตัวของโซนิกเองก็พุ่งการโจมตีด้วยการใช้ดาบนั้นหวังที่จะปิดชีพและสังหารไซตามะทันทีครับแต่ไซตามะก็จับได้อย่างง่ายดายอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมกับกำดาบนั้นแตกเลยโซนิกดาบแตกครั้งแรกครับแล้วก็จะมีครั้งที่สองด้วยนะนั่นคือเข้าไปกวนใจของไซตามะนะครับในระหว่างที่ไซตามะทำภารกิจฮีโร่เข้าไปหวังที่จะโจมตีใส่ไซตามะการเคลื่อนตัวนั้นเร็วมากๆเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะและไซตามะก็ไม่ได้ใช้มือเลยครับใช้ปากงับเข้าแบบจริงจังกันเลยทีเดียวทำให้โซนิกนั้นตกใจเหลือเกินครับถ้าหากคนธรรมดาเนี่ยน่าจะขาดครึ่งไปแล้วแต่ไซตามะนั้นฟัน เป็นมีมอ่ะเพื่อนๆเป็นมีมฟันแข็งแรงอ่ะก็จัดการได้อย่างง่ายดายดาบของโซนิกพังไปสองเล่มครับซึ่งแน่นอนตัวของไซตามะอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าตัวของโซนิกนั้นมาตามรังควานตัวเองเพราะว่าตัวของไซตามะไปทำดาบของโซนิกพังแต่ความเป็นจริงแล้วเพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีว่าโซนิกนั้นมีทิฐิครับการที่มีใครสักคนนึงมีความเร็วมากกว่าโซนิกและก็สามารถเล่นงานโซนิกได้อย่างง่ายดายหลายต่อหลายครั้งสิบสี่ครั้งอ่ะโซนิกนั้นต้องการที่จะล้างแค้นไซตามะครับมองไซตามะเป็นศัตรูแบบเต็มตัวส่วนทางด้านไซตามะก็คงไม่ได้มองโซนิกว่าเป็นศัตรูใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่สัมผัสถึงอันตรายจากโซนิกเลยโอ้ท้อใจเลยเพื่อนๆและแน่นอนดาบในมือของไซตามะที่รูดซับมาจากท่านผู้นั้นถ้าหากไซตามะนั้นจะยื่นให้สักดาบก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกครับแล้วก็คงคิดว่าถ้าหากใช้นี่ดาบไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะไม่มายุ่งกับตัวเองอีกไม่ใช่หรอกครับมันอาจจะไปฝึกตัวเองให้แข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็มาเล่นงานไซตามะก็เป็นไปได้ส่วนทางด้านอีกคนหนึ่งที่ตัวของไซตามะเองจะต้องจำเป็นที่จะต้องชดใช้หนี้เพื่อไม่ให้มันมายุ่งกับตัวเองอีกนั่นคือแฟลชประกายแสงครับในช่วงเวลาที่ดาบของแฟลชประกายแสงนั้นติดอยู่ในหินนะฮะและตัวของไซตามะและมานาโกะเนี่ยก็ช่วยช้าเกินไปครับมันก็เลยทำให้ดาบนั้นหักถ้าช่วยเร็วกว่านี้เนี่ยอาจจะไม่หักก็ได้ตัวของไซตามะอาจจะเข้าใจแบบนั้นครับแต่ความเป็นจริงแล้วแฟลชประกายแสงนั้นมาหาไซตามะด้วยเหตุผลที่ว่าต้องการที่จะให้ไซตามะเป็นลูกศิษย์เห็นกระบวนท่าท่าทางการขยับตัวของไซตามะมันไม่มีรูปแบบครับถ้าหากได้รับการฝึกฝนอย่างดีและอาจารย์ที่ดีแล้วล่ะก็ก็จะทำให้ไซตามะเก่งขึ้นโอ้โหบ้าบอคอแตกแฟลชประกายแสงเลยมีปณิธานอันแน่วแน่นะครับที่จะเป็นอาจารย์ของไซตามะส่วนทางด้านไซตามะก็ไม่อยากยุ่งครับแล้วก็ไม่อยากฝึกด้วยถ้าไซตามะจะมอบดาบที่รูดซับมาได้เพื่อจะปัดรังควานแฝดประกายแสงอีกคนหนึ่งก็เป็นไปได้ครับที่สุดทั้งหมดทั้งมวลแล้วดาบนี้นะครับมันคือดาบในตำนานที่มันสามารถปลดหนี้บวกกับดอกมหาศาลครับเพราะว่าพลังมันมากกว่าดาบของแฟลชและก็โซนิกอย่างมากมายเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะก่อนที่จะจบการพูดคุยกันในครั้งนี้ก็ขอบอกไว้เลยนะครับว่ามันมาแล้วนะครับฉากในตำนานที่พวกเราพูดถึงกันเยอะที่สุดนั่นคือฉากรูดซับของไซตามะที่ได้มาจากท่านผู้นั้นนะครับในตัวของต้นฉบับเนี่ยพวกเราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับและก็ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าชอบฉากแบบนั้นมากกว่าครับมันดูลึกลับดีแต่ในฉบับภาพสวยครับก็ทำให้เห็นแล้วครับว่ารูดซับมาได้อย่างไรด้วยพลังที่มันเป็นระดับคอสมิกแบบนี้ส่วนแฟลชประกายแสงและโซนิกก็ถึงกับต้องอึ้งต่อไปนะครับเพราะว่าไม่ได้เห็นการรูดซับของไซตามะแต่ก็รู้นะว่าไซตามะเป็นคนจัดการท่านผู้นั้นหรือเอาดาบมาจากท่านผู้นั้นได้ความแข็งแกร่งของไซตามะมันอยู่ระดับใดกันแน่เนี่ยก็ต้องอยู่ในใจของแฟลชประกายแสงและโซนิกมากมายกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะเพราะว่าแฟลชกับโซนิกเนี่ยไม่สามารถต่อกรกับท่านผู้นั้นได้เลยแค่นี้มันก็รู้แล้วครับว่ามันห่างไกลจากพลังของไซตามะมันห่างไกลจากความสามารถของไซตามะเหลือเกินส่วนในคลิปนี้เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ ที เอ TAR Sport ในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซื้อของในตะกร้า Shopee ในช้อปปิ้งของพวกเราด้วยนะครับ กดผ่านลิงก์ในช่องนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆนั้นค้นพบสินค้ามากมาย และผมก็จะมีรายได้จากการซื้อของของเพื่อนๆด้วยนะครับ นั่นคือจุดประสงค์ของผมที่บอกเพื่อนๆทั้งหลาย <laughs> ว่าบอกคอแตกนะอยากร่ำรวยกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะ ก็อย่าลืมร้านค้าในช่องช่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ